ภควโตสัจชายะ อ่านจากบาลีเล่มที่ 18 หน้าที่ 111 ถึง 113 ข้อที่ 162 ถึง 164 เป็นบทที่เมื่อตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเวลาหลีกเร้นอยู่ผู้เดียวท่านกล่าวธรรมหรือสัจชายะธรรมบทใดนะคะ ขณะนั้นภควโตได้หลีกเร้นอยู่ในที่ลับ ได้กล่าวธรรมปริยายนี้ว่า จักขุญจะปฏิจะรูเปจะอุปัชติจักขุวิญญาณัง จักขุ คือตา ปฏิจะรูป จักขุวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิงย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว โสตัญจะปฏิจะสัทเทจะอุปัชติ โสตวิญญาณัง โสตะ คือหู ปฏิจะ เสียง โสตวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว คานัญจะ ปฏิจะ คันเทจะ อุปัชติ คานะวิญญาณัง คานะคือจมูก ปฏิจะ กลิ่น คานะวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว ชิวหันจะปฏิจะระเสจะ อุปัชติ ชิวหาวิญญาณัง ชิวหา คือลิ้น ปฏิจะ รส ชิวหาวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว กายัญจะปฏิจะ โผฏฐัพเพจะอุปัชชติ กายวิญญาณัง กาย ปฏิจะ โผฏฐัพพะ กายวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรา มรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว มนัญจะปฏิจะธัมเมจะอุปัชชติ มโนวิญญาณัง มโน คือใจ ปฏิจะธรรม มโนวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภวะ ภวะเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยแห่งความบังเกิดขึ้นของชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว จักขุญจะปฏิจะรูเปจะอุปัชชติจักขุวิญญาณัง จักขุคือตา ปฏิจะรูป จักขุวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว โสตัญจะปฏิจะสัทเทจะอุปัชชติ โสตวิญญาณัง โสตะคือหู ปฏิจะเสียง โสตวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว คานัญจะปฏิจะคันเทจะอุปัชชติ คานะวิญญาณัง คานะคือจมูก ปฏิจะกลิ่น คานะวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว ชิวหันจะ ปฏิจะระเสจะ อุปัชชติ ชิวหาวิญญาณัง ชิวหาคือลิ้น ปฏิจะรส ชิวหาวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว กายัญจะปฏิจะโผฏฐัพเพจะอุปัชชติ กายวิญญาณัง กาย ปฏิจะ โผฏฐัพพะ กายวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว มนัญจะปฏิจะธัมเมจะ อุปัชชติ มโนวิญญาณัง มโน คือใจ ปฏิจะ ธรรม มโนวิญญาณย่อมอุบัติขึ้น สามสิ่งนี้รวมกันคือผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแห่งตัณหา ความดับและวิราคะโดยไม่เหลือเศษแห่งตัณหานั้นเทียว คือความดับแห่งอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือความดับแห่งภวะ ความดับแห่งภวะคือความดับแห่งชาติ ความดับแห่งชาติคือความดับแห่งชรามรณะ ความโศก ความคร่ำครวญร่ำไห้ ความทุกข์กาย ความโทมนัสใจ และความคับแค้นทั้งหลาย ความดับแห่งกองทุกข์อย่างสิ้นเชิง ย่อมมีอย่างนี้เลยเทียว ภิกขุ ก็เธอได้ยินธรรมปริยายนี้แล้วหรือ อย่างนั้นภันเต ภิกขุ เธอจงรับเอาธรรมปริยายนี้ ภิกขุ เธอจงเล่าเรียนธรรมปริยายนี้ ภิกขุ เธอจงทรงจำธรรมปริยายนี้ ภิกขุ ธรรมปริยายนี้ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นที่แรกเริ่มแห่งพรหมจริยา